กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ คือผม DM วันนี้ก็ แปลกหน้าแปลกตานะครับ มาอยู่ใน GTA V ท่านผู้ชม ผมมีเรื่องจะถามครับผม ท่านผู้ชมคิดว่าผม จะเล่น GTA V ดีไหม ผมเชื่อว่าผมลงคลิปนี้ไป มันก็คงไม่มีคำตอบนะครับ เพราะว่า ไม่มีใครเห็นคลิปนี้กูหรอก เชื่อกูสินะครับเอาเป็นว่าลงไว้เพื่อมีคนเห็นกันแล้วกันนะครับ ถ้า ผมจะเล่นนะครับ GTA V ก็น่าจะเป็นGTA Roleplay นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่า ซื้อเกมมา ไม่คุ้มเลยนะครับ คือ ซื้อมา เล่นไม่ถึง20ครั้ง10กว่าครั้งถึงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ นะ ก็เลยคิดว่า งั้นก็ลองเอามาแคสดูดีกว่า ครับเผื่อจะมีคนดูอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ต้องขอประทานอภัยจริงๆนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปเลยก็คือช่วงนี้ มีปัญหา เรื่องเรียนนะครับเรื่องอะไรทั้งหลายๆอย่างนะครับ ก็เลย ไม่ได้ลงคลิปเลย ต้องขอประทานอภัยจริงๆนะครับผมประมาณอีก อาทิตย์สองอาทิตย์ก็น่าจะได้ลงคลิปนะครับเพราะว่า โรงเรียนก็น่าจะใกล้ปิดเทอมแล้วนะครับ น่าจะได้ลงคลิปกันแล้ว ก็จะได้กลับมาลงคลิปบ่อยๆนะครับ ก็ฝากติดตามกันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราได้เจอกันใน GTA V Roleplay นะฮะคิดว่าไม่นานนี้หรอกนะครับก็คงจะได้ มาอัดนั่งเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผม แล้วก็คลิปนี้ก็ ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมก็คือ จะมาพูดแค่นี้แหละนะชี้แจง ต่างๆเรื่องที่ไม่ได้ลงคลิปแล้วก็จะลองเปลี่ยนแนวการเล่นเกมดู ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับ โอ้โห แล้วกูชนอะไรมาวะเนี่ยหน้ายุเอ้ยท้ายยู่เลยนะ ไงล่ะโคตรดิฟเป็นไงล่ะ ไปออกท่อด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ขโมย MBC มานะฮะ คนอย่างเราทางตรงไม่ต้องอ้อมครับบอกเลย บอกเลยว่าทางตรงไม่ต้องอ้อม
This don't make no.
เฮีย
Something don't.